สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนม้วนเก็บเชือกลูกเสือนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการม้วนกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อ้อมแกะเชือกออกก่อนนะคะ นี่ค่ะแกะออกมาแบบนี้เลย ซึ่งความยาวของเชือกนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะ นี่ค่ะแกะออกมาแบบนี้เลย นี่นะคะเมื่อแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จับปลายเชือกด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมานะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็วัดให้ได้ความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะนี่ค่ะวัดออกมาแปดนิ้วค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการพับมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้ได้สองเส้นแบบนี้ค่ะแล้วเราก็พับย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแบบนี้เลยโดยให้เชือกเท่ากันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ทั้งหมดสามเส้นแบบนี้นะคะต่อมาค่ะเราก็ปล่อยชายฝั่งที่มีปลายเชือกไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการพันเชือกลงมาแบบนี้เลยโดยให้เหลือห่วงส่วนปลายไว้ประมาณหนึ่งนิ้วแบบนี้นะคะแล้วเราก็จับเชือกเส้นที่ยาวๆนะคะทำการพันแบบนี้ค่ะพันลงมาเรื่อยๆแบบนี้เลยโดยจะพันหมุนไปด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วไล่ระดับลงมาด้านล่างเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่นะคะตอนนี้ดูอาจจะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะแต่พี่อ้อมมีเคล็ดลับท้ายวิดีโอแนะนำนะคะสำหรับวิธีการทำให้เชือกเรียงตัวกันสวยงามค่ะ นี่นะคะเมื่อมาถึงส่วนปลายแล้วนะคะเราก็ทำการเก็บปลายเชือกค่ะโดยการสอดเข้าไปในช่องตัวนี้นะคะนี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นช่องอยู่นะคะเราก็สอดปลายเชือกเข้าไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกปลายเชือกโดยการดึงเชือกด้านบนแบบนี้นะคะดึงขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นการล็อกปลายเชือกด้านล่างตรงนี้ค่ะ สำหรับเคล็ดลับนะคะทำให้เชือกเรียงตัวกันสวยงามค่ะเราก็ทำการวางกับพื้นค่ะแล้วหมุนแบบนี้นะคะนี่ค่ะกลิ้งไปมาแบบนี้ค่ะแค่นี้เชือกก็เรียงตัวกันสวยงามแล้วนะคะ ส่วนห่วงตรงนี้นะคะเราก็จะเอาไว้สำหรับร้อยเข้ากับเข็มขัดนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการม้วนเก็บเชือกลูกเสือค่ะ